11:05 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทาง ด้านใต้นะครับ ของสถานีปากท่อนะครับ ตรงข้างหน้าครับ ที่เป็นสะพานนะครับ ในอดีตก็จะเป็น ถนนนะครับ วิ่งข้ามไปนะครับ พอมาตอนหลังนี่ ก็ก่อสร้างสะพานนะครับ ตรงข้างล่างนี่ก็เลยโดนปิดไปนะครับแต่ว่า ประชาชนก็ ขอร้องให้เปิดให้หน่อยนะครับ ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งข้ามไปข้ามมาได้นะครับ ไม่นั้นต้อง อ้อมเหมือนไกลนะครับ กว่าจะได้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนว ของรางลีกนะครับ ข้างหน้าผมนี้นะครับเป็นรางลีก ที่โดนรื้อออกไปนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านมานะครับเป็นรถด่วนพิเศษ ที่ 43 นะครับ กรุงเทพสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 40 นาทีนะครับ เอาครับ มีเสียงหวีดแล้วก็เปิดไฟแล้วนะครับ มาถึงปากท่อ 10:07 นะครับ ก็ไปจอดอีกทีที่สถานีเพชรบุรีนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 65 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ